ดินแดนแห่งการเยียวยา Wellness นคร ที่พักพิงกายและจิตวิญญาณ
สวัสดีครับก่อนครับอาจารย์ฝนนรินทร์ฤทธิ์ครับผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์การเยียวยาด้วยพลังธรรมชาติครับวันนี้อยู่กับคุณหมอจอยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หมอจอยนะคะ นักสุขภาพบำบัดค่ะ ลูกค้าทั่วไปเรียกหมอค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ก็มีเปิดร้าน เปิดร้านหลายที่เลยนะคะ ก็เลยสุดก็มาพักที่ คลองห้า มีนครกาย
โอเค
ของเราเมนหลัก
ได้ครับก็จริงๆวันนี้ชวนกันคุยแบบว่าอย่างไม่เป็นทางการนะครับก็ก็อยากจะแนะนำโครงการที่เราร่วมมือกันทำกันอยู่ตอนนี้นะครับชื่อว่า
ค่ะ
WellnessNakorn นะครับซึ่งมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า WellnessNakorn เนี่ยที่จะภายในโครงการเนี่ยนะครับเราแบ่งกันเป็นสามส่วนใหญ่ๆซึ่งหนึ่งในส่วนองค์ประกอบสำคัญ ก็คือส่วนที่เราเรียกว่าเป็นนครกายเวลเนสนะครับซึ่งนครกายเวลเนสก็มีที่มาก็จากแน่นอนนะนครกายก็คือเป็นชื่อร้านเดิมนะของคุณหมอจอยที่เคยทำอยู่นะซึ่งปัจจุบันก็ทำอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำในร้านเมื่อก่อนทำอยู่ในห้างในอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมตอนนี้ก็ก็ย้ายมาทำอยู่ในที่ที่ตรงคลองห้า
ค่ะ ค่ะ
ชั่วคราวระหว่างรอที่โครงการที่เวลเนสนครที่นครนายก
ใช่
สำเร็จเสร็จสิ้นเราก็จะไปย้ายไปอยู่ตรงนั้นทีนี้ย้อนก่อนที่ไปถึงขยายความในส่วนของนครกายเวลเนสตรงนั้นเนี่ยนะครับผมเล่านิดหนึ่งนะจริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่มาที่ไปเลยผมอะคิดเดิมผมทำเรื่อง ไอ ที เนาะทำด้าน ไอ ที ที่ปรึกษาระบบอะไรต่างๆพวกนี้อยู่
ค่ะ
คือมันเบื่อแล้วหมออยากจะมาทำเกษตรซะ อยากจะทำเกษตรอยากจะอยู่กับธรรมชาติแล้วอะนะเตรียมเรียกว่าเตรียมบั้นปลายชีวิตแล้วนะฮะทีนี้ก็เราก็มามองว่าเอ้ยถ้าจะทำเกษตรเนี่ยเราต้องทำแบบแบบไม่ธรรมดาเนาะเราไม่ทำแบบว่า ปลูกผักออร์แกนิกหรือว่าไฮโดรโปนิกหรือที่เขาทำทำกันอะไรเงี้ยแล้วมัน ไม่ใช่อาจารย์ฝนนะอาจารย์ฝนทำมันต้องแบบ มีอะไรอะไรมากกว่านั้นหน่อยนะจริงๆโจทย์มาจากตรงที่ว่า ถ้าเรามีพื้นที่หนึ่งไร่สมมตินะทำยังไงให้พื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยสร้างรายได้ให้ได้มากที่สุด จากพื้นที่หนึ่งไร่ซึ่งผมตั้งไว้ที่ประมาณแบบสองแสนถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นนะสองแสนต่อเดือนนะไม่ใช่สองแสนต่อปีนะผมเห็นว่าในเฟซใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะหนึ่งไร่หนึ่งแสนหนึ่งไร่สองแสนแต่เป็นต่อปีผม <laughs> อยู่ไม่ได้ถ้าขนาดนั้นนะนะแล้วปีสองแสนนะมันเอาอะไรกินนะผมตั้งโจทย์ว่าถ้ามีพื้นที่หนึ่งไร่จะทำเกษตรยังไงให้มันสามารถมีกำไรนะฮะไม่ใช่รายได้นะมีกำไรได้สองแสนต่อเดือน
ค่ะ
นะกำไรสองแสนก็เริ่มจากตรงนั้นนะฮะก็พอคิดตรงนั้นเนี่ยเราก็ไปแสวงหาข้อมูลศึกษาข้อมูลทำการบ้านนู่นนี่นั่นอะไรมานะครับ ก็อันนั้นก็ส่วนหนึ่งของเกษตรนะก็ไปเจอพืชเศรษฐกิจพืชแห่งอนาคตอะไรบางอย่างนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำนะฮะอันนี้เราบอกได้เลยไหม
บอกได้เลยค่ะ <chuckles>
เอาบอกได้เลยนะนะเป็นพืชแห่งอนาคตว่าจริงๆมันก็มีข้อมูลอยู่เยอะแต่คนอาจจะไม่สนใจนะก็คือไข่ผำนี่เอง ซึ่งไข่ผำเนี่ยมันเป็นพืชแห่งอนาคต เป็นพืชเศรษฐกิจของโลกนะไม่ใช่ของประเทศเลยนะครับ แต่แน่นอนล่ะประเทศไทยเราเนี่ยมีภูมิปัญญาในเรื่องนี้มากกว่าชาวบ้านเขาซะอีกนะครับ แต่ว่าวันนี้น่าเสียดายคนที่ขโมยซีนของเราในเวทีโลกเป็นอิสราเอล นะแล้วนักวิจัยที่มาบอกนักวิจัยไทยอีกทีเป็นนักวิจัยชาวเยอรมัน นะมาบอกว่าของเราของดีแค่ไหนแล้วอยู่กับเราอยู่กินกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายไม่รู้เรื่องเลยนะฮะแข็งแรงรู้แค่ว่าแข็งแรงกินแล้วแข็งแรงแต่จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นเป็นแหล่งโปรตีนของโลกในยุคต่อไป ตอนนี้เขาทำวิจัยถึงขั้นที่แบบว่าจะให้นักบินอวกาศไปกินกันที่ดาวอังคารกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ใหม่ ในแง่ของการที่เป็นอาหาร ของโลก นะเขาเรียกว่าเป็น future superfood ของโลกเลยนะทีนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะในโครงการเราเนี่ยเราก็เอาตัวเนี้ยนะครับเราเรียก green caviar นะ green caviar หรือว่ามันเรารู้จักไข่ปลาคาเวียร์ใช่ไหมอ่า เป็นอะไรที่มันมีค่าและแพงมากใช่ไหมตอนนี้ไอ้เจ้าไข่ผำเนี่ยนะครับบนเวทีโลกเนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็น green caviar นะคือเป็นเป็นวัตถุที่เขาเรียกเป็นทรัพยากรที่ มีค่าดุจดั่งคาเวียร์เลยทีเดียว เราก็เอาชื่อนี้มาตั้งชื่อฟาร์มเลยเป็น Green Caviar Farm ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญในโครงการของ WellnessNakorn นะ WellnessNakorn ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ นครคือ city นะก็คือก็คือเป็นนครที่มันมีความ wellness อะซึ่ง wellness ในที่นี้ก็คือตั้งทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ งั้นสุขภาพกายส่วนหนึ่งสำคัญก็คือการทานอาหารเนาะการทานอาหารให้เป็นยาอาหารที่เป็นสุขภาพอาหารสะอาดนะอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมครับ เราก็เป็นต้นกำเนิดนะฮะของอาหารสุขภาพนะเราเลี้ยงเอง farming เองนะครับทำอะไรต่างๆ ซึ่งนอกจากตัวนี้แล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องของเกษตรแนวตั้งเรื่องของแอโรโปนิกไม่ใช่ไฮโดรโปนิกนะบ้านเรารู้จักไฮโดรโปนิกแต่บ้านเรารู้จักแอโรโปนิกน้อยมากนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสได้อธิบายกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะยาวเกินไป ทีนี้ส่วนสำคัญมี Green Caviar Farm แล้วก็ส่วนที่สองก็คือ เรื่องของพอมาเจอคุณหมอจอยก็บอกเอ้ยผมก็ผนึกกันไปเลยตรงนี้เลยนะครับ part ที่สองก็เลยมาก็คือเรื่องของ NakornguyWellness นะครับ คุณหมอเล่า background เรื่องของ NakornguyWellness ให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงครับ
ค่ะ ก็จากที่ทำงานเมื่อก่อนก็อยู่เปิดร้านนะคะ เปิดร้านนวดเพื่อสุขภาพ แล้วก็มี เอ่อ แก้อาการบำบัดฟื้นฟูหลาย ๆ อย่างในกรรมวิธีแพทย์แผนไทย
ครับ
พอทำอยู่หลายปีมากเลยค่ะ มาได้ตอน ถ้านับเวลาตอนนี้ก็น่าจะ ยี่สิบห้า ปีเท่าอายุลูกเลยนะคะ ทำมาเรียนมาทำมาแล้วเรียนทุกอย่างเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยมาก็ แล้วก็
แต่ดูคุณหมอยังสาวอยู่เลยไม่น่าถึงยี่สิบห้าปีเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ค่ะต้องสาวค่ะต้องสาวค่ะต้องสวยด้วยนะคะ
โอเคแซวนิดหนึ่ง <laughs> โอเคครับ Wellness ไงฮะเป็นต้นแบบ Wellness โอเคอ่ะเชิญต่อครับ
ค่ะ แล้วก็ ก็ได้ทำมาเปิดร้านมาจนมีสี่ที่นะคะสี่ที่แล้วก็สี่สาขา
อืม สี่สาขา โอเค
ก็เลยทำไปก็รู้สึกว่าเราอิ่มตัวแล้ว เราไม่ได้ เราคือความ ความคิดของเราอยาก อยากมีสถานที่ที่แบบเป็น เป็น เป็นป่า เป็นพื้นที่กว้างๆสำหรับ สำหรับพักผ่อนจริงๆ
อยู่กับธรรมชาติ
ชอบธรรมอยู่กับธรรมชาติค่ะที่คิดไว้เสมอ
อืม ครับ
แล้วก็เลยได้โอกาสช่วงโควิดเนาะ ได้ ก็เลยก่อนโควิด
อืม
โควิดนั่นแหละค่ะ ก็เลยได้ ได้ ปิด ปิดหมดเลยกิจการเทกโอเวอร์แล้ว
อ๋อ ซ อ๋อ สี่สาขานั้นเลิกเลย
ใช่เลิกเลยค่ะ
อ๋อครับ
ก็เลยได้ ได้พัก ได้พัก แล้วก็ แต่มันก็ไม่ได้วางเหมือน เหมือนได้
ก็มีลูกค้าที่ยังอยาก
ใช่
อยากแบบ
โอ้
มาให้ดูแลอยู่ <chuckles>
ลูกค้าตามใช่ ลูกค้าตาม ตามมาหาค่ะจากในเมืองก็ย้ายมานอกชานเมือง
ก็เลยต้องให้ให้ให้การดูแลที่ ที่คลอง ห้า ไปก่อน
ใช่ค่ะ
อา โอเค
เราก็เลยมา แล้วก็เลยมาได้รู้จักอาจารย์ ก็เลยอืม
ครับ
ได้รู้จักกันแล้วคุยกันในแผนงานในการ ในทางที่ชอบคล้าย ๆ กัน
ครับ
นะคะ ไม่แตกต่างกันก็เลยมานึก
ก็เลย ก็เลยจะมีอะไรที่ใหม่ ๆ ที่มานำเสนอกันด้วย เพราะว่า
ใช่
นอกจาก เอ่อ ทางด้านของแผนไทย วิถีไทยองค์รวม
ค่ะ
ที่ ที่คุณหมอจอยมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว
ค่ะ
เนี่ยนะครับ ก็ อ่า ทางผมเองเนี่ยนะครับในแง่ของ เอ่อ เรื่องอะไร สถาบันวิทยาศาสตร์การเยียวยาด้วยพลังธรรมชาติเนี่ย ก็มีเรื่องของ EnergyHealing ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ อ่า ต่างชาตินะ ทางตะวันตกเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากเลย ซึ่งจริงๆแล้วคนที่เก่งเรื่อง EnergyHealing นะ ทางตะวันออกเก่งกว่า เพียงแต่ว่าทางตะวันตกอะ มันเขามีความน่าเชื่อถือเนาะ แล้วเขาก็แบบว่ามีวิธีการศึกษาอย่างเป็นระบบนะ มีเครื่องไม้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ ซึ่งผมก็ไป อ่า ร่ำเรียนมาจากทางฝั่งของรัสเซีย ไปเอาเครื่องมือวิทยาศาสตร์มานะครับ เพื่อที่จะพิสูจน์ทราบเรื่องตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ อ่า นครกาย เวลเนส ตรงนี้เนี่ย ก็เรียกว่าเป็น integrate นะ เป็น integrative medicine อย่างแท้จริงเลยนะครับ แต่ซึ่งเป็นการ integrate ระหว่างเรื่องของแผนไทยกับเรื่องของแผนพลังงาน ก็คือเรื่องของ energy medicine EnergyHealing ต่างๆพวกนี้ โดยที่มีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เป็นการตรวจวัดยืนยันผลลัพธ์นะครับ แม้กระทั่งตั้งแต่การวิเคราะห์เลยด้วยซ้ำว่าเวลาที่ อ่า เรียกผู้ไข้ใช่ไหมฮะ อ่าเวลาผู้ไข้หรือว่าเข้ามาให้
ใช่
อ่า เราดูแลเนี่ยนะครับ ก็จะมีเครื่องมือในการตรวจวัดสภาวะของทางพลังงาน เพื่อที่จะชี้เป้าชี้จุด อ่า ประเด็นที่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะให้ดูแลส่วนไหนเป็นพิเศษใช่ไหมครับ เราก็จะได้เลือกถูก เพราะว่าในแง่ของทางแผนไทยเองเนี่ยนะครับ นอกจากเรื่องของการนวดกดจุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีแบบบำบัดอื่นๆใช่ไหมครับ มีเรื่องของครอบแก้ว มีเรื่องของเอ่อ
ค่ะ
อะไรอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
ใช่
มีเรื่องของจัดกระดูกด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับก็
ปรับสมดุลโครงสร้างค่ะ
ปรับสมดุล นะแล้วก็ผนวกกับเรื่องของ EnergyHealing เข้าไปนะครับ ก็เป็นอะไรที่ integrative แล้วก็ไม่น่าจะเคยเห็นที่ไหนกันมาก่อนนะครับ น่าจะเป็นอะไรใหม่ๆนะครับ อ่า ที่จะเกิดขึ้นในโครงการตรงนี้นะครับ WellnessNakorn นะครับก็ส่วนที่สามนะ
ค่ะ
ไม่พูดถึงไม่ได้อาจจะเป็นส่วนเล็กๆ
บทที่สาม
แต่เป็นส่วนที่มีความสำคัญก็คือเราเรียกว่าเป็นนครใจคาเฟ่
นครใจ เพราะว่าค่ะ
นครใจคาเฟ่อะ
เพราะว่ามันต้องผนวดผสมผสานทุกคนไปก็ต้องกินอิ่มนอนหลับ
อาถูก
พักผ่อนสุขภาพ
อะฮะ
สบายกายสบายใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขาดไม่ได้ก็จะเป็นเรื่อง
ครับ
เรื่องอาหาร เรื่องเครื่องดื่ม
ใช่
แล้วก็
ซึ่งเป็นเมนูเพื่อสุขภาพทั้งสิ้นซึ่งจะเป็นบรรยากาศริมบึง
ชื่อว่า
อา
ริมบึง ชื่อว่าร้านนครใจ
นครใจ ก็คู่กันครับ
ใช่
นครกายกับนครใจ ลืมบอกไปว่าในนครกายเราเนี่ยนะครับ center เนี่ยเราสร้างด้วยรูปทรงพีระมิดฐาน สิบสอง เมตร ก็จะกลายเป็น เขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของนครนายกตรงนั้นเลยนะครับ ที่อำเภอบ้านนานะครับรับรองได้ว่าใครผ่านไปจะต้องแวะไปตรงนั้นแน่นอนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยนอกจากจะมีพีระมิดที่เป็นศูนย์กลางนะ เราเรียกว่าเป็น เป็นมหาพีระมิดโชติโพชฌงค์นะครับ เพื่อดูแลบำบัดรักษา
อืม
อ่า เราไม่ใช้คำว่ารักษาเนาะ อุ๊บอิ๊บ <chuckles> นะครับ
ค่ะ
ใช้ดูแลสุขภาพนะครับของผู้ที่สนใจนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังทำอ่าเชิญๆอืม
แต่นะคะเดี๋ยวนะคะโทษที ก็จะมีแต่ว่ามันจะมี เราจะ เราจะมีเพื่อน ๆ ที่เป็นทีมงานแพทย์ ทีมแพทย์แผนไทย โดยที่จะมาร่วมงานเพื่อนำ นำความรู้แล้วก็ เอ่อ วิชาชีพของ ของเพื่อน ๆ อาจารย์หมอทุกคน ทั้งแพทย์แผนไทยกับแผนปัจจุบันก็จะ
แผนไทยอา ครับ
มาช่วยกัน
ช่วยกันดูแลอืม
ในการดูแลรักษาฟื้นฟูเยียวยา
เรียกว่าเป็นสหศาสตร์
อาฟื้นฟูค่ะ
เอางี้ดีกว่าอา
ๆ ๆใช่
ตรงนั้นเรียกว่าเป็นสหศาสตร์ดูแลแบบองค์รวมอะ เอางี้ดีกว่านะครับ
ใช่
มีหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว
ค่ะ
แต่ที่สำคัญตรงนั้นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นแบบ Health Glamping นะครับ Glamping นะ
ใช่
นะ ก็คือว่ามันเหมือนกึ่งแคมป์นะ นะครับ คือสามารถมาอยู่มาพักได้นะครับ เป็นแนวแบบคล้าย
ถูก
ๆ resort อะนะครับ ซึ่งตั้งอยู่แบบริมบึงน้ำขนาด สิบสอง ไร่เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับบรรยากาศดีมากล้อมรอบไปด้วยทุ่งนานะครับไม่มีมลพิษ
ใช่
ไม่มีโรงงานนะครับในบริเวณนั้นนะครับ ก็เป็นที่ที่สามารถมาเพื่อที่จะพักผ่อนแล้วก็ฟื้นฟูเยียวยา อาหารการกินก็เพื่อสุขภาพเป็นเมนูนะ เอาไข่ผำมาวิตามินโปรตีนไฟเบอร์เต็มพิกัดไปหมดเลยนะครับตรงนั้น
ประมาณว่าฟีล คือได้ยินเรื่องอาบป่าใช่ไหมคะ
อา อาบป่าอันนี้เราไปอาบมา
ประมาณว่า ใช่ คอนเซปต์ของเราก็จะอาบป่า
<chuckles>
อาบนา อาบโคลน
ครับ
แล้วก็โจรลงสระไปเลย ทุกคนไปก็จะเป็นประมาณว่า หนีเมืองไปค่ะ
สุดยอด เชื่อว่าตอนนี้หลายคนฟังก็อยากจะไปแล้วล่ะ หมอจอยนะ เอาเป็นว่าเรา วันนี้เรามีเวลาจำกัดนะครับ ขออนุญาตมาแนะนำอัปเดตเบื้องต้นในแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะค่อยมาขยายความ เพราะว่ามีหลายอย่าง มีหลายศาสตร์ มีหลายภูมิปัญญาที่จะใส่ไว้ในนั้น เพื่อที่จะเป็นต้นแบบนะครับ ผมบอกนะว่า WellnessNakorn ที่นครนายกจะเป็นต้นแบบแห่งแรก และเรา plan ที่จะขยายผลไปยังจุดต่างๆ หัวเมืองต่างๆของประเทศไทยนะครับและที่สำคัญคือถ้ามีความเป็นไปได้และมีนักลงทุนที่สนใจจะไปกับเราจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เราจะพา WellnessNakorn ของเราไปทั่วโลกเลยครับ ก็มีโอกาสเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ผมอาจารย์ฝนกับคุณหมอจอยลากันไปก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดินแดนแห่งการเยียวยา Wellness นคร ที่พักพิงกายและจิตวิญญาณ